สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ นะครับมาพบกันอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้วในช่อง สุขทั้งใจสไตล์ครูนุ้ยนะครับมื้อนี้สิมานำเสนอนะครับแนวแซ่บๆก็คือยำมาม่า นะครับ มาเบิ่งวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบหลักเลยของเราก็คือ มาม่านะครับ2ห่อยำบ่อิ่มนะครับเอา2ห่อ ต่อไปนะครับ หมูยอ แล้วก็หมูสับ ต่อมา อันนี้เขาเอิ้นผักขึ้นฉ่าย นะครับแล้วก็ผักหอมนะครับซอยแล้ว อันนี้หัวหอมใหญ่ นะครับ ต่อไปเป็น บักนาว บักนาว ผงชูรส น้ำตาล พริกนะครับตำเรียบร้อย น้ำปลา สุดท้ายเป็นน้ำกระเทียมดอง นะครับ มาพอเลยครับลงมือเห็ดเลยครับ รอจนน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ เส้นมาม่าลงไปก่อน มาม่า2ห่อ อันนี้แล้วแต่นะครับมาม่าเนี่ย คนกินหลายก็ใส่หลายกินน้อยก็ใส่น้อย บางคนเนี่ยสิมักแบบกรุบๆหน่อยนึงก็ ลวกนิดเดียว นะบ่โดนปานใดพอให้มัน ละลายนะแต่ว่าบางคนนี่ มักนุ่มๆนะครับก็สิลวกโดนหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ เส้นนี้ก็พอประมาณแล้วนะครับผมกินประมาณนี้ล่ะบ่เอานุ่มปานใดบ่เอากรอบปานใดเอาพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวเราสิเอาออกครับบัดนี้ เอาเส้นออกก่อน ใส่จานไว้ก่อน ระหว่างนี้น้ำก็เดือดอยู่เนาะ นี่เราทาเส้นออกแล้วเรียบร้อยนะครับเอาให้มันเบิด ครับอันดับต่อไปเราก็สิลวกหมูยอหมูยอที่เตรียมไว้ก็สิลวก ครับลวกหมูยอลวกหมูยอ โอเค ลวกหมูยอให้สุก โอเคครับหมูยอ สุกเรียบร้อย นะครับประมาณนี้เราก็จะตักออกมาพักไว้กับเส้นมาม่านะครับเอามาพักไว้กับเส้นมาม่า โอ้น้ำซุปก็ได้พอดีเลยนี่ ตักหมูยอมาไว้ หลังจากที่ลวกเส้นลวกหมูยอเสร็จแล้วครับเราก็สิเอาน้ำซุปออก นะครับให้มันเหลือสัก นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราสิได้ลวกหมูสับอีก นะครับสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายลวกหมูสับ เอาน้ำซุปออกจักหน่อยแต่ว่าบ่เอาออกเบิดเด้ให้มันคงเหลือกับ หม้อไว้จักหน่อยหนึ่ง แล้วต่อไปนะครับเราก็ใส่หมูสับ ที่สับไว้แล้ว นี่ครับ เหตุผลที่ใส่หมูสับแล้วก็น้ำที่ยังเหลือเนี่ยเพราะว่าเราจะได้น้ำซุปนำเนี่ยเราจะได้น้ำซุปนำ นะครับ ได้น้ำซุปนำบัดนี้มันก็จะเพิ่มความนัว หรือถ้าบางคนอยากจะปรุงเพิ่ม นะ ก็ใส่ นะครับชูรสผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลได้เลยนะครับตอนนี้ ครับหรือคนยังไม่ทันได้ปรุงก็บ่เป็นหยัง ครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้ออันนี้สูตรผมก็คือลวกให้สุก เพื่อที่เอาน้ำซุปมันออกมานะครับ โอเคครับตอนนี้หมูก็ได้ที่แล้ว นะครับได้น้ำ ซุปออกมานัวๆโอ้ เป็นตาแซ่บแฮงขนาดบ่ทันได้ยำนี่ นะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวเราสิ พักหมูไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับเพื่อให้ มันเย็นลงกว่านี้จักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราสิมาลงมือยำเลยครับบัดนี้ โอเคครับ บัดนี้เราสิมาเริ่มปรุงยำบัดนี้ ต่อไป อันดับแรกเลยใส่พริกก่อนผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อเอาพริกนี่เด้อ ครับ ใส่พริกก่อน พอพริกเสร็จแล้วนะครับปรุงรสด้วย น้ำปลานะครับเพิ่มความนัวจักหน่อย ผมใส่จัก2ช้อนก่อนเด้อ2ช้อนก่อน น้ำปลาแล้วกับผงชูรส ผงชูรสนี่ใส่ช้อนเดียวพอ โอ้ช้อนใหญ่ครับ ผงชูรสใส่ช้อนเดียวพอ ตามด้วยต่อไป น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ใส่ช้อน ครึ่งช้อนพอ บ่มักหวานปานใด ครับ เสร็จแล้วใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองตวงสัก3ช้อน นะครับแล้วแต่มักเด้อผู้ใดมักก็ มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อย สุดท้าย บักนาวครับสุดท้ายเป็นบักนาว อันผู้มักส้มหลายก็ใส่บักนาวหลายผู้มักส้มน้อยใส่บักนาวน้อย ของผมก็ประมาณหน่วยหนึ่งพอดี ครับ ยำมันส้มมันก็สิแซ่บเนาะส้มๆเผ็ดๆเนาะมันก็แซ่บอยู่ เราก็ใส่ไปตามที่เรามักนะครับนี่อัน การปรุงนี่เด้อตามที่เรามัก ใส่ไปหน่วยหนึ่งก่อน ผสมได้ใส่ต่อ เสร็จแล้วเราก็คน คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำยำเข้ากันโอ้หอมแล้วบัดนี้ น้ำลายแตก อยากบอกอยู่เด้อบัดนี้เด้อ โอเคครับเสร็จแล้วต่อไป ใส่เส้นลงไปก่อน ครับใส่เส้นมาม่าลงไปก่อน นะครับมาม่าที่เราเตรียมไว้แล้ว ให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน โอ้สีมันจะแซ่บเลย เป็นตาเผ็ดแท้ หลังจากนั้นนะครับ มาม่าพอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ด้วยต่อไปก็คือ หมูยอครับหมูยอลวกที่เราเตรียมไว้ ใส่หมูยอลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับภาษาอีสานคนนั่นล่ะ คนให้เข้ากัน โอ้เป็นตาแซ่บจังเลย หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ นัวแล้วบัดนี้ต่อไปก็ใส่ผักนะครับผักอันนี้ก็คือ หัวหอมใหญ่นะครับที่เราหั่นไว้กันเรียบร้อยใส่หัวหอมใหญ่ลงไป ตามด้วยสุดท้าย ผักคันชายแล้วก็ผักหอมที่หั่นไว้โอ้ มาแล้วสีสัน คนให้เข้ากันบาดนี้ โอ้ยแต่แซ่บเนาะ อันนี้อยากบอกอยู่ครับวันนี้เฮ็ดเป็น กับแกล้มก็ได้เด้อผู้ใดมักดื่มนี่เฮ็ดกับแกล้มก็ได้ กินเล่นก็ดีเป็นกับแกล้มก็ได้ นะครับ เรียบร้อยครับ ยำมาม่า ใส่หมูสับกับหมูยอสูตรครูนุ้ยครับรับประกันความแซ่บ ยำมาม่าโอ้แต่แซ่บแฮง รสชาติสุดยอด สูตรนี้อย่าบอกไผ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เฮ็ดตามเด้อ อย่าว่าบ่บอกกันนี่เด้อ หมูยอแน่นๆหมูสับแน่นๆ โอเคครับ มาครับวันนี้มาซี่น้องกันเด้อเฮ็ดแล้วแล้ว ยำมาม่าสูตรเด็ดใส่หมูยอ ลองมึงดู อยากบอกอยู่ อยากบอกอยู่ ทำเป็นแจ่มผู้ใดเป็นนักดื่มเลยแจ่มเราสุดยอด ครับ อีกข้างกันนะ สุดยอดนั่นเนี่ย อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม ช่อง สุขทั้งแก่สไตล์ครูนุ้ย นะครับคลิปต่อไปที่จะกินมาพอกัน สวัสดีครับ